ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชัชเมืองจันท์ Channel นะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อกวยชุตินโรทุกๆท่านนะครับ สวัสดีนะครับ ชัชเมืองจันท์นะครับ คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่จะพาเพื่อนๆเข้ามาพูดคุย พายุคต้นๆของหลวงพ่อนะครับ ที่เห็นเนี่ยจะเป็นพระศิวลีคืบนะครับ ขนาดบูชานะครับอ่ะที่เรามาดูกันก่อน ทำไมเป็นเรียกพระศิวลีคืบนะครับ อันนี้มี มีความยาวนะครับ ค่อนข้างมากนะครับไม่เหมาะกับการที่นำไปแขวนนะครับ พระศิวลีคืบเนี่ยก็คือเป็น พระศิวลีที่ถามว่าจะสร้างเยอะไหมไม่เยอะครับ จะสร้างน้อยมากนะครับ แล้วก็เราจะพบเจอได้น้อย เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็คือเป็นขนาดบูชาไม่ค่อยมีใครออกมา ให้ดูกันเท่าไหร่ แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมขอพูดนิดนึงว่าต้องขอบคุณ นะครับ ขอบคุณผู้ติดตามทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ที่เข้ามาพูดคุยกัน อย่างแรกเลยนะครับ พระศิวลี สิ่งที่เราควรดูเนี่ยก็คือความเก่า เชิงช่าง แล้วก็เนื้อหา โดยปกติเนี่ย ถามว่าเราจะชี้ตำหนิได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่า ด้วย เหตุผลก็คือเราไม่เคย เราไม่เคยเห็นบล็อก เราไม่เคยมีบล็อกอยู่ในมือ นะครับ เราไม่ได้อยู่ตอนที่หลวงพ่อท่านสร้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่สามารถที่จะ ชี้ตำหนิในพิมพ์ได้ มันเหมือน <coughs> มันเหมือนเอ่อนักโบราณคดี นะครับ ทั่วโลก ที่เขาก็เกิดไม่ทัน ที่เขาใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ การหา การเปลี่ยนแปลงบนวัตถุดิบ การเปลี่ยนแปลงบนวัสดุ การอ่าน กายภาพนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันมันเป็นสิ่งที่มันเป็นหลักที่ นัก โบราณคดีทั่วโลกใช้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการพวกนี้มันพูดง่ายๆเอาแบบชาวบ้านก็คือ เราก็ดูความเก่าเนี่ยแหละ การเปลี่ยนแปลงขององค์พระนะครับ เราก็จะดูกายภาพ อ่านอายุออก นะครับ <coughs> ทีนี้เนี่ยเรามาดูองค์นี้กันนะครับ มาพูดคุยกันไปเรื่อยๆ องค์นี้เนี่ย ทำด้วยเนื้อผงพุทธคุณ คือเนื้อผงของท่านนะครับ เนื้อผงเนี่ยก็บอกหวังว่าอาจจะเจอน้อยกว่าเนื้อดินนะครับ พิมพ์นี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่เราจะเจอเป็นเนื้อดิน น้อยมากที่จะเจอเป็นเนื้อผงนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเนื้อผงเนี่ยต้องทำความเข้าใจก่อน เนื้อผงเนี่ย กรรมวิธีการสร้างของหลวงพ่อเนี่ยนะครับต้องใช้ การเขียนผงลบผลลบผง ซึ่งต้องใช้ปริมาณแล้วก็ใช้เวลาเยอะมากนะครับ หนึ่งองค์เนี่ย คุณลองคิดดูว่าหนึ่งองค์เนี่ย ต้องใช้เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเป็นเนื้อผงน้อยนะครับเพราะว่า ผงต้องใช้ปริมาณเยอะมาก ถามว่าจะเจอ เนื้อดินนี่ง่ายกว่า วัสดุหาง่ายกว่า เอ่อเรามาดูกันนะครับมาดูธรรมชาติ นะครับมาดูธรรมชาติว่า <coughs> เนื้อผงและองค์นี้เนี่ยเขาก็ทาเป็นลักษณะคล้ายๆชาตินะครับ นะครับคล้ายๆชาติแล้วก็ทาลักบางๆอ่ะมาดูธรรมชาติกัน วิธีการดูนะครับหนึ่งเราดูความเก่าทั้งความเก่าของลักแล้วก็ความเก่าของชาติแล้วก็ความเก่าของผง นะครับอ่ะมาดูชั้นนอกสุดเนี่ยกัน ลักเนี่ยจะเป็นลักบางๆนะครับเป็นลักบางๆ สังเกตอย่างหนึ่งลักก็ต้องแห้งนะครับลักเนี่ยเวลาที่ทำใหม่ๆเนี่ยมันจะแห้งช้ามากแล้วก็ มันจะใหม่มากไปอีก นานเท่านานนะครับ เพราะฉะนั้นลักจะเก่าได้เนี่ย ประเมินอายุเลยว่าถ้าเกิดพระเนี่ยพระของพระพิมพ์นี้เนี่ยอายุอายุห้าหกสิบปีนะครับเพราะฉะนั้นลักอ่ะต้องแห้งแล้วล่ะ นะครับลักแห้งแล้วก็ ถามว่าดูยังไงนะครับ มันไม่สดง่ายๆมันไม่สด นะครับส่วนการทาหนาบางน่ะมันก็ขึ้นอยู่กับคนสมัยก่อนที่เขา เขา เขาทาเพื่อรักษาผิวนะครับรักษาองค์พระ อ่ะเรามาดูเรื่องผง อ่ะดูผงพุทธคุณก่อนอ่ะ มีความแห้ง ครับมีแห้งมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ง่ายๆครับพูดกันบ้านๆก็คือมันต้องเก่า นะครับอ่ะมาดูตรงนี้ อันนี้อันนี้รอยหนูแทะ เห็นไหมครับ ใครเคยเห็นพระสมเด็จโตโดนแทะไหมครับมันเป็นเรื่องปกติเลย นะครับ บางองค์ก็กินไปครึ่งองค์บางกินก็องค์กินไปบินบินแต่อันนี้ก็โดนแทะไปบ้าง นะครับ อ่ะมาดูเรื่องผงกันอีกที ผงพุทธคุณนะครับสิ่งที่มันดูดูก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงมีความเก่า ต้องแห้ง นะครับ อ่ะเห็นไหมครับอันเนี้ยรอยชาติแบบซึมเข้าไปในเนื้อ อ่ะ ชาติก็ต้องดูแห้ง ลักก็ต้องแห้ง นะครับ ขนาดไม่มีแน่นอนนะครับ เพราะว่า <coughs> เพราะว่าอาจจะมีการหดตัวบ้าง นะครับ แล้วก็บล็อกไม่มีตายตัวอาจจะสั้นหรือยาวกว่านี้ก็ได้ พระศิวลีของหลวงพ่อนะครับ ต้องบอกอย่างว่าเป็นที่สอหา เป็นที่สอหาเพราะว่า เอ่อ ด้วยลูกศิษย์ลูกหาหลายๆคนหรือ <coughs> คนที่ไปที่วัดเนี่ยนะครับ จะประสบการณ์จะเจอเรื่องสิ่งดีๆ เรื่องโชคลาภ คือพระศิวลีก็จะเป็น เป็นพระที่เอาง่ายๆ เราเชื่อว่านะ เราเชื่อว่า มีประสบการณ์ มี นำสิ่งดีๆมาในชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พระศิวลีจึงเป็นที่เสาะหา แล้วก็หายาก ปัจจุบันเราก็อาจจะพบเจอน้อย เจอเนี่ยก็จะเป็นเนื้อดิน นี่คือเนื้อผงนะครับ เนื้อผง หายาก แล้วก็ หลวงพ่อน่าจะทำไม่เยอะมากนะครับ อ่ะ มาดูที่ก้นกัน ผมก็ลืมให้ดูก้น ดูที่ฐานพระ อ่ะ เห็นไหมครับ เก่า ซึมเข้าไปในเนื้อเลย ดูง่ายดีไหมครับ นะครับ นะเราก็ดูธรรมชาติความเก่าของทุกอย่าง ที่อยู่บนองค์พระ อ่ะ ลองดู เก่าไหมครับ ถ้าของใหม่นะที่ทาหนึ่งลักก็ต้องใหม่ ชาติก็ต้องใหม่ สด อ่ะ โอเค เอ่อ ผมอยากฝากอย่างนี้นะครับ เรื่องการดูพระเนี่ย ผมอยากให้มองว่า มันเหมือนกับการที่เราดูคนนะครับ สิบเจ็ด เจ็ดสิบ คนเจ็ดสิบ กับคนสิบเจ็ด ยังไงก็ไม่เหมือนกันนะครับ จะให้คนสิบเจ็ด จะแต่งตัวทาหน้าเมคอัพ อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ยังไงเนี่ยเราก็ดูดูออกนะครับว่าคนสิบเจ็ด แต่งตัวมาให้เหมือนคนเจ็ดสิบ คนเจ็ดสิบ ดูยังไง เอาคนแก่ก็ต้องผิว อ่า แห้ง ผมงอก วันหัก เห็นไหมครับ สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่มันบ่งบอกถึงความเก่าแก่ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่จำเป็นเลย บางคนก็บอกว่า เฮ้ย มัน คุณเกิดไม่ทัน คุณจะรู้ได้ไง คุณลองดูนักโบราณคดีทั่วโลก เขามีวิธีการดูของเก่า ของโบราณ ซึ่งแต่ละคนก็เกิดไม่ทันกันทั้งนั้นนะครับ แต่เราใช้วิทยาศาสตร์ในการดู เราใช้ข้อเท็จจริง เราใช้หลักการเปลี่ยนแปลง ง่ายมาก มันก็จะเป็นเรื่องที่ง่ายมาก โดยที่เรา โดยที่เราถึงแม้เราไม่เคยรู้จักพระองค์นั้นมาก่อน เราก็จะ เราก็จะเข้าใจ เราก็จะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ดูออกเลยว่าอันนั้นพระแท้หรือไม่แท้ นะครับ คลิปนี้ก็จะมีคลิปสั้นๆเนาะ ก็ฝากไว้สำหรับ ใครที่เสาะหาพระศิวลีของหลวงพ่อนะครับ ซึ่งทุกวันนี้พระศิวลีของหลวงพ่อก็จะไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ไหนก็แล้วแต่ ก็เป็นที่เสาะหาของ <coughs> ศิษยานุศิษย์ และต้องบอกว่า ทุกวันนี้ก็จะเริ่มหายากขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ ของเก๊ก็จะออกมาเป็นเรื่องปกติ เพราะว่ามีความต้องการ มันก็จะมี มันก็จะมีการทำเก๊ขึ้นมา เพราะฉะนั้นอยากฝากทุกคนนะครับว่าให้ ให้ศึกษาก่อน ให้ดูพระให้เป็น ไม่ต้องรีบซื้อนะครับ ให้ดูให้เป็น ให้เข้าใจ นะครับ พระแท้ มันไม่มีราคากลาง เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวนะครับ เอ่อ พระองค์ละร้อยกับองค์ละล้าน วิธีการดูก็เหมือนกันนะครับ เราก็ใช้วิธีการพวกเนี้ย อ่ะ ฝากต่อไปอีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมก็คือเรื่องของเชิงช่างแล้วก็เนื้อหานะครับ เชิงช่างเนี่ยมันก็คือร่องรอยบนองค์พระนะครับ ในสิ่งที่ ใน ในไม่ว่าจะเป็นช่างหรือหลวงพ่อเองเนี่ยกระทำไว้บนองค์พระ นะครับ ร่องรอยพวกนี้ลอง ลองดูใน YouTube นะครับ มี YouTube ท่านอื่นๆได้เขาเรียกว่าได้แนะนำไว้เกี่ยวกับเรื่องเชิงช่าง นะครับ ไม่ใช่เรื่องยากเย็น ส่วนเรื่องเนื้อ ไอ้เนื้อเนี่ยมันก็สอดคล้องความเก่าเนาะ เราก็ เอ่อ อย่างเช่นพระองค์เนี้ย เราประเมินอายุที่พอศสองพันห้าร้อยนะครับ เราก็หาพระ นะครับ ที่มีเนื้อใกล้เคียงกัน เนื้อผงพุทธคุณเหมือนกัน รู้พศที่เขาเล่นกันยังไม่แพงนะครับ เอามาเปรียบเทียบดูนะครับ ใช้ภาพจำ ใช้ภาพจำ เราก็จะเข้าใจโดยง่าย โดยที่เรา เรา ไม่ต้องนั่งจำตำหนินะครับ แล้วตำหนิมันก็ไม่มีนะครับ ไม่มีอยู่จริง นะครับ อ่ะ ก็โอเค ครบถ้วนนะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆเกี่ยวกับ พระศิวลีคืบนะครับ เนื้อผงพุทธคุณ นะครับ ของหลวงพ่อ ก็ <coughs> ขอบคุณ ผู้ติดตาม ขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์ ขอบคุณ ทุกกำลังใจนะครับ ที่ส่งมาให้นะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆ ผมก็หวังว่า จะนำคลิป ไม่จะนำความรู้ จะนำ วิธีการ เอาไป ดูพระด้วยตัวคุณเองนะครับ จะได้ไม่โดนพระเก๊กัน นะครับ ก็ขอบคุณ ขอบคุณจากใจจริงนะครับ ผมชัชเมืองจันท์